มาถึงก็เริ่มเลยเหรอมาถึงก็เริ่มเลย ซัดเข้าไปเต็มคอรอเต็มแข้งเฮ้ยหมาอีก สองคิวสองคิวเอาแล้วสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Funny Fighter ใน part ที่2แล้วฮะเอามากลับมาแล้วฮะจาก part แรกนะที่โคตรจะปั่นป่วนเลยนะ สำหรับใครที่เข้ามา part แรกยังไม่ดูไปดูได้นะโคตรมันและในวันนี้นะฮะผมจะมาสานความมันกันต่อนะฮะด้วยตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาตัวนี้ก็มีนามว่าโทนี่นะฮะไม่ใช่โทนี่กระตากนะไม่ใช่คนละคนกัน <laughs> ซึ่งตัวละครนี้ฮะก็จะมีในรูปแบบของบัตร VIP นะครับในการกด ulti นั่นเองใช่ซึ่งน้องโทนี่ตัวนี้นะฮะก็จะมีในรูปลักษณ์สไตล์แบบว่าเป็นอาเซียอาป๋าอาแปะไม่ใช่อาแปะไม่เกี่ยว <laughs> อาแปะอะไรวะก็จะมีบัตร VIP นะมงกุฎวิงวับกันเลยทีเดียวนะหลังจากที่ได้มาผมก็จับไปได้เลยแล้วกันฮะตานี้เป็นตาแรกของเกมนะของตัวละครนี้เอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะก่อนลุยฝากกดไลค์สักคนหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับช่องมันจะได้โตๆนะ <laughs> ฝากด้วยฮะตัวอะไรมันนั่งมองอยู่นะชิบหายแล้วมันจะกินกูปะเนี่ย <laughs> ไปลุยมาเรียบร้อยครับมาเรามากับของในมือน้องเป็ดนั่นเองสวัสดีครับผมชื่อเป็ดนะ <laughs> มาวันนี้เราจะเอาน้องเป็ดไปฟาดหน้ากันหมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่มาถึงก็เริ่มเลยเหรอมาถึงก็ เริ่มเลย ซัดเข้าไปเต็มคอรอเต็มแข้งเฮ้ยหมาอีก สองคิวสองคิวเอาดิเอาดิ เอาดิเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้นี่มันจุกเก่งไอ้นี่มันจุกเก่งไอ้นี่มันจุกเป็นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ชาร์จมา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 มา มา รัดเลยรัดเลย <laughs> บอกเลยเฮ้ยมันมีจานแผ่น CPU ด้วยคืออะไรวะเอามาเล่นดิ เอามาเล่นดิมันทำโอ้มันเป็น barrier โอ้เป็น barrier ฮะมันทำอะไรไม่ค่อยได้เอานี่มาเอาน้องเป็ดมาเล่นดีกว่ามาทุบนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเล่นผู้ เดี๋ยวจะตุยจะตุยจะไปแล้ว อะไรมีนี่เป่าเป่าขึ้นเสียงเป่าไปแล้วขึ้นเสียง เป่าลมไปเป่าขึ้นเสียงไปแล้วเว้ย อย่างน้อยไอ้ถังแก๊ส มาดิวะ อยู่ระยะไกล support เพื่อนอยู่ระยะไกล support เพื่อนไปก่อนเราว่า7-3 7-3แล้วจังหวัดนี้เป่าไปเป่าไปเลยใครวางถังแก๊สเพื่อนมึงจะ <laughs> ลอบวางเพลิงฉันยังเหรอฮะนี่แกเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านี่กล่องอะไรอ่ะ มันคือกล่องของขวัญใช่หรือไม่ประเด็นคือ ปาไปเลย สัตว์อ้าวเพื่อนเราอ่ะโดนปาโดนเพื่อนไม่ได้ตั้งใจไอ am sorry กันจะกระจี้หัวใจเด้อถังแก๊สถังแก๊สถังแก๊สเด้อเอาไปถังแก๊สถังแก๊สถังแก๊สตุ้มตุ้มตุ้มดูผลงานโอ้โหไม่โดนใครเลยนี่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 อะไรหมายดูดซ่วมไม่ใช่มันคือรังผึ้ง ไม่เป็นไรมาชาร์จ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 ใครอยู่แถวนี้มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเต็มแล้วนะเกตเต็มแล้ว มาพลังแห่งเซียนฉันจะทำการเดี๋ยวเข้าไปข้างในคือมันจับเต้นโอเคหรือเปล่าน่าใช่มาเลยมาเลยพลังแห่งเซียนไพ่นกกระจอกยิง <laughs> เก็บของก่อน มีอะไรอ่ะโอ้ทุเรียนกวนใช่หิวทุเรียนกวนมาแล้วเอ้ยมาดูครับพี่ดูดพี่ดูดใครพี่ดูดใครพี่ดูดเพื่อนผมหรือเปล่าไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> เอามา โอ้โหโทนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ใช่เย้ยเลยนะ <laughs> อันดับ1ครับ116แต้มเอาคว้าชัยไปหน่อๆนะครับกดไลค์ให้เพื่อนด้วยแล้วกันนะฮะเรามาเปิดกล่องกันดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะฮะโอ้มันจงได้ตัวละครดีๆมาให้ฉันเล่นหน่อยสิหมาได้เศษชิ้นส่วนวะ <laughs> ได้เศษชิ้นส่วนเอาไว้ทำไมเฮ้ยมี battle pass มีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหเลเวลกี่เลเวล80เลเวลหรือเปล่า110เลเวล oh my god ตอนนี้ฉันอยู่ที่เลเวล21ได้ของเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ยราคาเท่าไหร่ราคาก็ถือว่าจับต้องได้มั้งนะ <laughs> ในระหว่างรอห้องนะฮะก็เนี่ยฮะรอห้องไวมากคนเล่นเยอะดี <laughs> มันปั่นป่วนอะไรกันขนาดนี้วะไอ้โดนดึงฉันเหรอเอาส้อมมาจิ้ม อ่ะ มานี่เอ้ยมาดิมา คิดว่าพลิ้วอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยพลิ้วจริงวะ <laughs> มาแล้วครับเมื่อกี้ใครเล่นฉันไว้เฮ้ยรอบนี้เรามีของจะให้นั่นก็คือลูกระเบิดยังไงล่ะอยู่ในมือฉัน <laughs> หมาป่าไปเลย ป่าไว้ป่าไว้ ป่าไปเว้ยป่าไปเว้ย ป่าไปก่อนป่าไปก่อนโดนแน่โดนแน่ สวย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นของหมดของหมดแล้วของหมดแล้วป่าทิ้งป่าทิ้ง <laughs> เดี๋ยวใครปาระเบิดเอานี่มันเล่นก่อนก็ได้วะคืออะไรอ่ะกินเปล่างับเลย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 ดีมาก ใครอย่ามาตีฉัน <laughs> ขอบคุณที่ฮิว thank you งับหน่อยของงับหน่อยงับ <laughs> มาหลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ เอ้ยโอ้โหเพื่อนบอกกูใช้หมัดดีกว่าเร็วกว่าเยอะโอเคนี่อะไรอ่ะซ่อมไม่เอามีอะไรให้เราเล่นไหมเฮ้ยถังแก๊สถังแก๊สเฮ้ยไม่ใช่ถังแก๊สมันเอ้ยไปแล้วหลบอย่ามายุ่งกับฉันมาดิมาดิมาจะหมัดจะมวยอะไรก็มาแล้วมาได้มันเย็บซ้ายไปที่ขวาเย็บซ้ายที่ขวาเย็บขวาไปที่ซ้ายครับตอนนี้ตีเข่านะปัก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  มันฟันครับจะน็อกเอาไปแล้วฮะ ฉันมีส้มนะอย่ามายุ่งกับฉันคืออะไรอ่ะ เอามาเล่นหน่อยสิเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขอโทษเพื่อน sorry sorry เฮ้ยมาเข้ามาดิพ่นไฟรอเลยละไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ไอ <laughs> มาเว้ยตอนนี้เรามีของพร้อมนะฮะชาร์จนี่เลยฮะพลังแห่งเซียน บัตรไหว้เจ้าไหนไหนไหนใครอยากโดนอุ้ยไม่นะเมื่อกี้ผมโดนไอ้ stun ไอ้นั่นหายเลยอะเกต ulti โอ้ชีวิตมีอะไรให้เล่นบ้างขอของหน่อยไม่เอาอันนี้ปาเพื่อนไปในวงล้อม <laughs> โดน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 ต่อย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 มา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  <laughs> มาละฮะรอบนี้นะครับเราน่าจะมีเพื่อนที่เก่งกาจมีความสามารถใช่แล้วทำไมฝั่งเรามันมีแต่ซ่อมเฮ้ยเรามีธนูมาเรามีธนูฮะ เลงไกลเลงแล้วก็ยิงเข้าไปเลงก่อนเลงก่อน ยิงเข้าไปไม่รู้โดนใครหรือเปล่ายิงเข้าไปก่อน ยิงเข้าไป <laughs> อย่าไปยุ่งกับฉัน <laughs> ไม่โดนใครเลยปาทิ้งไปเถอะไม่เล่นแล้วอันนี้ <laughs> เล่นอันนี้ดีกว่านี่ปืนบัฟเพื่อนมาเพื่อนคนไหนต้องการฮิวเราฮิวให้เราฮิวให้เพื่อนเราฮิวให้ไปเลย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 เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอเนี่ยมันจะเล่นฉันฮิวให้เพื่อนเอาเลยเพื่อน จะเป็นสาย support แกนะมานายต้องตัวใหญ่ขึ้นแน่ๆเลยจะเลี้ยงนายให้โตใช่ไปเลยลุยอ่ะเดี๋ยว <laughs> ปาโดนตัวเองได้ไงเนี่ยเฮ้ยไปเลย <laughs> โดนตัวเอง <laughs> จะรอดไหมเนี่ยโอ้ยระเบิดวิ่งหนีดีกว่ามีอะไรให้เล่นบ้างวะเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเล่นเลยเหรอของไม่มีเอ้ยมีแต่ซ่อมมีอะไรให้ฉันเก็บบ้างนี่เลยพ่นไฟกันหน่อยละกันใครอยู่นี่ใครอ๋อ เพื่อนทำอะไรฉันนะแล้วพวกเดียวกันอาเกตอาเกตอาเกตอุ้ย เจอพ่นไฟเลยพ่นไฟเลยนี่ burn เบิร์ด <laughs> หิวให้เพื่อนเอาเลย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 หิวให้หิวให้เดี๋ยวหิวให้ เสียบแล้วไปเลยเพื่อนเลือดนายเต็มแล้วเลือดนายเต็มแล้วไปดิลุยนายหลบทำไมนะตัวใหญ่มากเลยนะเอ้ยระวังระวังไอ้ไม่สนใจกูเลยทิ้งกูไปเลย <laughs> กูไปก็ได้วะเอานี่ไม่เล่นก็ได้มาทุเรียนกวน อย่าเข้ามา <laughs> อย่าเข้ามาพี่มีบัตรมีบัตรผมมีบัตรผมมีบัตรรับเชิญอยากจะโดนหรือเปล่า แล้วก็ ไอ้ <laughs> แลกกันไป <laughs> โธ่เอ้ยมีอะไรให้เก็บมีแต่ส้มมีอะไรให้กูมากกว่านี้ไหมนี่มันคือรังอะไรเก็บรังไว้ก่อนเก็บรังไว้ก่อนเก็บรังไว้ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่จะปลอมตัวเป็นรัง <laughs> เฮ้ยจะไปเลยเพื่อน โดนถังแก๊สปาถังแก๊สเฮ้ยหลบ หาของก่อนมีของให้เราไหมไม่น่าจะมีนะแถวนี้นู่นเอาเป็ดมาอย่างดีเป็ดมาฮะเก็บเป็ดมาแล้วฮะมา หยิบน้องเป็ดมาเลยใช้งานกูอีกแล้วชิบหาย <laughs> ขอโทษนะ มีผู้ด้วยไม่เป็นไรนี่หวด ทำไรป้อมก่อนทำไรป้อมก่อน มา ทุบเอ้ยชิบหายโดน ulti ไม่โอ้โหย ฝั่งตรงข้ามกด ulti ฮะจะรอดไหมเนี่ยเราไม่น่ารอดง่ายๆแล้วนะน่ามีเป็ดเอาเป็ดมาเป็ดมาเก็บมาเลยเหมือนตรงนี้จะมีพูนะผมจำได้เพื่อนเก็บไปหรือยังไอ้ยัง ได้อยู่ทุบเลย <laughs> เอาละฮะผู้ชมครับไปกันบ้างนะสนุกกันหรือเปล่าฮะถ้าสนุกใจไงฝาก subscribe และแชร์กันให้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากนะสักคนละหนึ่งทีด้วยนะฮะขอบคุณมากๆฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า